ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี ทำไมทั้งโลกนั้นคลั่งไคล้กับทฤษฎี inflation targeting มากนะครับ ยังพอเข้าใจได้ถ้าเกิดธนาคารกลางนั้นจะ ควบคุมอัตราเงินเฟ้อให้อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สูงจนเกินไป เพราะว่าปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไหน ในกรณีของไทยเนี่ยความพยายามที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อนั้นไม่สูงไปกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับอัตราเงินเฟ้อทั่วไปก็เป็นสิ่ง ที่ดีนะครับ อันนี้พอเข้าใจได้ว่าทำไมธนาคารกลางในประเทศที่เคยมีอัตราเงินเฟ้อสูงเนี่ย มักจะคลั่งไคล้หรือ obsess กับการที่จะ ผูกขาดให้อัตราเงินเฟ้อนั้นไม่สูงไปกว่า สอง หรือ สามเปอร์เซ็นต์ คุณไปดูประสบการณ์ของหลาย ๆ ประเทศนะครับในยุโรปโดยเฉพาะยิ่งเยอรมันนะเยอรมันหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเผชิญกับปัญหาอัตราเงินเฟ้อสูงนะฮะ เป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เยอรมันนั้นมีวิกฤตเศรษฐกิจ นำเข้าสู่ยุคที่มีความจำเป็นที่จะต้องมีสงครามโลก ครั้งที่สอง นะครับซึ่งอันนี้พอเข้าใจได้เสร็จแล้วก็มีบางประเทศที่อันนี้ผมพยายามทำความเข้าใจผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่า ให้หลักการนี้เอาไปใช้สำหรับญี่ปุ่น ได้อย่างไรคืออย่างนี้ญี่ปุ่นตอนนี้มีมี obsession ที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ย ขึ้นไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ โดยที่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ มันไม่เกี่ยวกับยอดการผลิต มันแทบจะไม่เกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอย คือเอาจริงๆเนี่ยเรากำลังพูดถึงระดับของราคาสินค้าสำหรับผู้บริโภค ซึ่ง คนในแวดวงธุรกิจคนใน แวดวงตลาดหุ้นนะนักเศรษฐศาสตร์ ในสายส่วนใหญ่ในญี่ปุ่น ได้วิเคราะห์ออกมาออกมาเป็นมติในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาว่าเออเศรษฐกิจญี่ปุ่นมันซบเซาเพราะฉะนั้นต้องทำทุกอย่าง กระตุ้นให้อัตราเงินเฟ้อนั้นวิ่งขึ้นไปถึงอย่างน้อย สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ให้มันไม่ฝืดให้มันเป็นเหมือนประเทศอื่นๆนี่คือหลักการทฤษฎีขั้นพื้นฐานคราวนี้ มันก็มีความพยายามที่จะทำอย่างนี้มาหลายยุคหลายสมัย ปัญหาก็คือว่าความพยายามที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อวิ่งขึ้นไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นโจทย์ทางการเมืองที่สำคัญมันผ่านจุดที่นักการเมืองอย่างชินโซอาเบะหรือคนอื่นเนี่ยเขามานั่งถกเถียงกันแล้วว่าเฮ้ย อัตราเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ มันดีหรือไม่ดีสำหรับเศรษฐกิจนี่คือปัญหาใหญ่ปัญหาในใหญ่ในญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือว่า นักลงทุนนักเล่นหุ้นนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีเศรษฐกิจกระทรวงมิติ ผู้ว่าการ บี โอ เจ เนี่ย มัวแต่ obsess กับการที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างปั๊มเงินเข้ามาในระบบเศรษฐกิจมีนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายในรูปแบบที่แม้กระทั่งเฟดยังจินตนาการไม่ถึง มีนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายจนเขย่าเก้าอี้ผู้ว่าการธนาคารกลางในหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันหมดมีนโยบายการเงินในแบบที่ไม่เกรงใจ คู่ค้าในภูมิภาค เพียงแค่ต้องการเห็นเงินเฟ้อให้มันถึง สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ และที่น่าเศร้ายิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณไปดูนะฮะช่วงแรกที่อาเบะเข้ามาโหคนคึกคัก คิว อี ญี่ปุ่น บี โอ เจ ปั๊มเงินเยนเข้ามาเงินเฟ้อจะถึง สองเปอร์เซ็นต์ หุ้นขึ้น เสร็จแล้วไม่กี่สัปดาห์หุ้นก็ตก หุ้นก็ยังซบเซาอยู่ดี มันเป็นเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจที่แท้จริงในญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้มีการฟื้นตัว ตัวเลขที่ออกมา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ดีในไตรมาสแรกแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสัญญาณที่มีความยั่งยืนเลย สมาคมผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นเปิดเผยว่าการผลิตรถยนต์ของญี่ปุ่นในเดือนเมษายน ลดลง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ คัน ลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่แปด นะฮะนี่คือยอดผลิตรถยนต์ ปริมาณการผลิตรถยนต์โดยสารลดลง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะมีรถบรรทุกเพิ่มขึ้น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นในรอบ แปด เดือนแต่ถ้าคุณไปดูการส่งออกรถยนต์ญี่ปุ่นในเดือนเมษายนลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสาม คัน ส่งออกรถยนต์ญี่ปุ่นลดลงเป็นเดือนที่ เก้า ติดต่อกันแล้ว ทีนี้สัญญาณที่บอกว่าเงินเฟ้อสูงขึ้น ไอ เอ็ม เอฟ ออกมาชื่นชมบอกว่าญี่ปุ่นน่าจะทำให้อัตราเงินเฟ้อถึง สองเปอร์เซ็นต์ ได้กลยุทธ์ในการหนุนการขยายตัวที่ครอบคลุมและปฏิรูปการคลังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการผลักดันเงินเฟ้อให้สูงขึ้นอย่างยั่งยืน จะออกจากยุคภาวะเงินเฟ้อที่เผชิญมา สอง ทศวรรษ ไอ เอ็ม เอฟ ชม คนเล่นหุ้นในญี่ปุ่นช่วงแรกชอบ คนที่ชอบให้เยนอ่อนนั้นชอบ แต่ผมมานั่งลองนึกดูวันนั้นผมดูรายงานพิเศษที่หนังสือพิมพ์ Financial Times เขาไปทำเขาไปสัมภาษณ์คนญี่ปุ่น ที่อยู่ในญี่ปุ่น เขาไปถามว่าเงินเยนอ่อนเนี่ยพอกำลังซื้อของเขาลดลงราคาสินค้าแพงขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นมันหวือหวาขึ้นขึ้นลงลง เสร็จแล้วพร้อมๆไปกับนั้นยอดการผลิตมันยังไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอัตราเงินเฟ้อมันเริ่มสูงขึ้น ชีวิตของคนญี่ปุ่นไม่ได้ดีขึ้นเลย นะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเริ่มมีการตั้งคำถามโดยนักเศรษฐศาสตร์อีกสายหนึ่งแล้วซึ่งไม่ได้อยู่เฉพาะในญี่ปุ่นแต่ว่าในหลายประเทศแล้วมันเป็นคำถามเดียวที่ผมตั้งในวันนี้ก็คือว่านโยบายญี่ปุ่นที่ได้รับการยกย่องแม้กระทั่งจากหลายๆประเทศในสหภาพยุโรปตอนนี้ที่ดูเหมือนว่าก๊อปมาจากสหรัฐแต่ทำยิ่งกว่า เป็นนโยบายที่ในระยะสั้นดูเหมือนว่าแก้ปัญหาตอบโจทย์ทางการเมืองของชินโซอาเบะอัตราเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ หุ้นเริ่มขึ้นเยนเริ่มอ่อน แต่อะไรมันดีขึ้นจริงกำลังซื้อของคนญี่ปุ่นมันดีขึ้นมันสูงขึ้นจริงหรือเปล่าอัตราการส่งออกของญี่ปุ่นมันสูงขึ้นจริงหรือเปล่ายั่งยืนขนาดไหนและตัวเลข จี ดี พี ที่มันเริ่มดีขึ้นเนี่ย มันดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับก่อนหน้านี้ นะเป็นคำถามที่ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบแล้วก็เริ่มมีนักเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์เยอะที่มองแล้วว่า นโยบายของ บี โอ เจ และชินโซเบะตอนนี้ มันแค่ตอบโจทย์การเมืองระยะสั้นเท่านั้น พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพูดถึงเรื่องของ รายการใหม่ของ ที พี บี เอส นะเมื่อคืนผมดูฮะ ความพยายามที่จะใช้สัญลักษณ์ที่มีความหมายในต่างประเทศอย่างหนึ่งนะฮะมาเคลื่อนไหวทางการเมืองในประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่า บางคนบอกว่าเป็นเรื่องที่ใครๆจะทำเนี่ยก็ก็มีสิทธิ์ทำแต่ว่าผมคิดว่า มันหนึ่งในปัญหาที่มีอยู่ในประเทศไทยก็คือว่า จำนวนคนที่ติดตามข่าวสารต่างประเทศอย่างลึกซึ้งเนี่ยมีไม่มาก นะครับแล้วที่เข้าใจถึงสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้อย่างแท้จริง ก็มีไม่มาก เพราะฉะนั้นคนที่เอาสัญลักษณ์พวกนี้มาใช้เนี่ยแล้วใช้แบบผิดแบบบิดเบือนแบบที่ตั้งใจคนที่มีการศึกษาแล้วเอาสัญลักษณ์มาใช้ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์หน้ากากกายฟ็อกซ์จากหนัง V for Vendetta หรือจะเป็นสัญลักษณ์ อาหรับสปริงแล้วมาใช้เป็นไทยสปริงเนี่ย แล้วใช้แบบทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจแล้วว่าเฮ้ย original movement เนี่ยมันเป็น movement ที่ มีเป้าประสงค์เหมือนกับเหมือนกันกับ movement ที่มีอยู่ในเมืองไทยผมคิดว่ามันเป็นความพยายามที่จะหลอกลวงคนไทยให้ คล้อยไปตามกระแสโลก นะฮะเพราะฉะนั้น ไม่เห็นด้วยกับคนที่บอกว่าเฮ้ย ใครๆก็จะใช้หน้ากากนี้ก็ใช้ได้ผมคิดว่าถ้าใช้หน้ากากนี้แล้วมันไม่ตรงกับ original symbol meaning ของหน้ากากนี้ก็ไม่ควรจะไปใช้เขา ก็เหมือนกับคุณสุริยะใสกัตศิลาตั้งพรรคกรีนเนี่ย แต่จริงๆแล้วทำตัวเป็นเหมือนพันธมิตรเนี่ยจะตั้งไปทำไมเสียชื่อความเป็นกรีนปล่อยให้คนที่เขารักสิ่งแวดล้อมจริงๆมาตั้งพรรคกรีนจะดีสักกว่า ให้คุณศรีสุวรรณจันยาหรือคุณไปตั้งพรรคกรีนอย่างนั้นผมว่า work กว่า เหมือนกับผมดูม็อบหลากสีเนี่ยอย่างน้อยตอนนั้นหมอตุลพอเขาเคลื่อนไหวเนี่ยเขาไม่ได้แอบอ้างสัญลักษณ์อะไรที่ไม่ได้เป็นไปตรงไปตามที่เขา นั้นนำเสนอคือเขาเคลียร์ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเสียใจมากการเคลื่อนไหวพันธมิตรใส่เสื้อสีเหลืองสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ที่ประชาชนคนไทยนั้นเคารพ และรัก และยอมมีส่วนร่วมทุกๆวันจันทร์ตอนนั้นทุกคนใส่สีเหลืองหมด พันธมิตรเอาสีเหลืองไปทำให้มีนัยยะทางการเมือง อันนั้นผมก็เสียใจ นะฮะเพราะฉะนั้นโอเค วันนี้คุณเฉลิมเปิดประเด็นน่าสนใจคุณเฉลิมบอกว่าหน้ากากขาวอย่าเลิกควรทำต่อ นะฮะเสร็จแล้วคุณเฉลิมพูดไปถึงกลุ่มที่ชุมนุมที่สนามหลวงบอกว่า สังคมไทยดันไปชื่นชมคนเหล่านี้ คุณเฉลิมเตือนต่อไปถึง เศรษฐี โทรคมนาคม ที่แต่งงานแล้วดังมาก นะฮะแล้วก็เอาบริจาคเงินให้กับสอเพื่อมาเคลื่อนไหว รอบนี้ผมพยายามตั้งใจฟังคุณเฉลิมอยู่ เดี๋ยวจะพยายามวิเคราะห์ออกมาในสัปดาห์นี้เนี่ยแหละว่า นักธุรกิจใหญ่ที่แต่งงานแล้วดังเนี่ยคือใคร นะฮะมันมีเยอะเหลือเกินใช่ไหมฮะเสี่ยโทรคมนาคม ที่แต่งงานแล้วแบบโอ้โห ดังไปทั่วประเทศเนี่ยมีเยอะมากเลยคิดไม่ออกเลย เดี๋ยวจะพยายามเฉลยให้ได้ในสัปดาห์นี้พยายามจะคิดให้ได้ตามที่ท่าน ท่านเฉลิมได้แนะแนวมานะฮะ พูดถึงรายการของ คุณสุทธิชัยหยุ่น ผมถือว่าเป็นรายการของคุณสุทธิชัยหยุ่นแล้วกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมได้ดู หลักๆเนี่ยนี่จะเป็นคุณสุทธิชัยหยุ่นจัดรายการทาง ที พี บี เอส ผมเป็นคนที่รู้สึกดีใจที่ในที่สุดเนี่ย ที พี บี เอส มีรายการที่ ตอบโจทย์แทนตอบโจทย์สักที นะฮะถ้าจะมีรายการไหนที่ดึงเรตติ้งสู้กับคุณพิญโยไตรสุริยธรรมมาได้เนี่ยก็คือรายการที่คุณสุทธิชัยหยุ่นจัด ดึงกูรูระดับชาติมีประสบการณ์เพียบพร้อม นะฮะมีคุณณัฐฐาเสริมเข้าไปอีกแน่นอนเป็นผู้ดำเนินรายการกลาง มีแขกรับเชิญระดับ
ท่านที่มาในวันนี้นะคะท่านแรกหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลค่ะ
อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหม่อมราชวงศ์ปรีดีธรเทวกุล
อดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการประเทศไทย
มีแขกรับเชิญระดับดรสมเกียรติอ่อนวิมลอ่านข่าวต่างประเทศวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศตั้งแต่ผมเด็กๆมีแขกรับเชิญระดับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานทีดีอาร์ไอ
ถัดมานะคะดรสมเกียรติอ่อนวิมลค่ะ นะคะเป็นนักสื่อสารมวลชนที่รู้จักกันดีนะคะคร่ำหวอดใน
รายการนี้น่าจะ
ถัดมาค่ะ คุณสุทธิชัยหยุ่น
ได้เรตติ้งไม่แพ้กับรายการคุณพินโย
ประธาน True Nation นะคะ วันนี้ให้เกียรติ
ผมก็อยากดูนะฮะ
เปิดตัวในช่วงคิดยกกำลังสองกับ
แต่ดูไม่ได้อะดูไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าคืออย่างนี้ฮะตอนนี้เนี่ยทีวีมันแข่งขันกันแบบเสรี ในที่สุดแล้วพอมีการประมูลช่องดิจิทัลถึงเดือนตุลาคมนี้
ผมเห็นว่าโลกกำลัง
สมรภูมิในการแข่งขันจะดุเดือดอย่างยิ่ง
มากโดยเฉพาะในแถบนี้เพราะว่าอเมริกาบอกว่าต่อไปนี้ความสำคัญกับเอเชียละ
เกมโชว์ ทอล์กโชว์
เนี่ย วันพรุ่งนี้ก็จะมีประชุมใหญ่ของ
ละครที่เกือบจะจบ
สื่อทั่วโลกมาที่นี่ที่กรุงเทพ
สามมิติ
เรียกว่า World News
หรืออะไรอื่นๆที่ก๊อปปี้สามมิติเนี่ย
อาทิตย์หน้าที่เนปิดอ
ตั้งแต่ช่วงประมาณสามทุ่มสี่สิบห้า สี่ทุ่มเนี่ย
Economic Forum
ตอนนั้นจะดุเดือดมากและผมมั่นใจอย่างยิ่งว่า
ที่ก็มาเป็นพัน สีจิ้นผิงของจีนจะเจอกับโอบามาตัวต่อตัว
ถึงแม้ผมแอบจะดูรายการนี้นิดหน่อยเนี่ย chat room
ไม่ใส่เนคไท
ของ Voice ที วี ด้วยสไตล์ที่นำเสนอ
ตัวนอก
มาดูกันดีกว่านะคะว่า
ที่ผมนั่งดูทุกๆคืนเนี่ยนะฮะ
เนี่ยทานอาหารเช้าให้
น้องนัทเนี่ยนะฮะ
ใช่
หรือคุณร่มเกล้ามาตยากุลลูกเกดหรือคุณ
เป็นอะไรที่รับประทานพร้อมหน้าพร้อมตารับทาน
พนิกาวานิชหรือ
ครอบครัวและยิ่งสองสามทุ่มโหเป็นเพื่อฟิตซ้อมร่างกาย
คุณวีรนันท์กันหาเนี่ย ดำเนินรายการในรูปแบบที่เต็มไปด้วยสไตล์
เรียกว่า ร่วมกับ
พร้อมๆกับเนื้อหาที่แน่น
ด้วยสี่สิบหกล้านบาทยังถาม
คราวนี้มันอาจจะแน่นเท่าไม่เท่ากับกูรูระดับชาติที่
เป็นเที่ยวไปอย่างเดียว เป็นไป ว่าได้บริการที่ดีดีกว่าว่า
คุณสุทธิชัยอุ่นดึงมาหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบ
การลดราคาให้ถูกแต่ว่า เนี่ย สามจีกับแพ็กเกจก็
แข่งกันตรงนั้นอาจจะยากแต่ว่า
อยู่
ถ้าพูดถึงสไตล์ เราไม่แพ้ใคร ศึกเรตติ้ง
เรียก
ช่วงสามทุ่มสี่สิบห้าสี่ทุ่มยาวไปถึงห้าทุ่มจะร้อนระอุมากขึ้น
เป็นนาที นะคะหลังจากที่ หมายเรื่องร้ายเนี่ยผ่าน
ประชาชนคนไทยในยุคทีวีดิจิทัลตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไป
ได้
จะพร้อมต้อนรับ
ฝรั่งเศสใช้ในการ
กับช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหา
ใช่คือว่า ส่งส่วนเนี่ยฝ่ายซ้ายและฝ่ายซ้ายก็เป็นเรื่อง
substance and style และถึงเวลานั้น
น้ำดำ
เกมจะเปลี่ยน
ซี่นะคะที่ต้องบอกว่า
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงวอร์มฮะ
มีส่วนแบ่งการตลาดในส่วนของ Modern Trade กันถึงร้อยละ
เดี๋ยวมาวัดเรตติ้งกัน ว่าสี่ทุ่มถึงเวลานั้น ใครจะเป็น number one พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายเรื่องครับ Daily Quote นะครับคุณถวิลเปลี่ยนศรีนะฮะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอดีตเลขาธิการสมช ตนยื่นศาลปกครองว่ามีการย้ายตำแหน่งโดยไม่ชอบฉะนั้นก็ต้องย้ายกลับไปตำแหน่งเดิมเท่านั้น ย้ายกลับไปตำแหน่งเดิมเท่านั้นคำพิพากษาจากศาลปกครองกลางผมอ่านสามสิบเอ็ดหน้าเนี่ยนะฮะหน้าสำคัญอยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งก็สามารถมอบนโยบายกับรองนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ผู้ฟ้องคดีก็คือคุณถวิลเนี่ยนะฮะซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติรับไปปฏิบัติและสามารถรับสนองนโยบายทั้งปวงของรัฐบาลได้มากกว่าการแต่งตั้งให้ผู้ฟ้องคดีดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เพราะผู้ฟ้องคดีจะสามารถสั่งการได้ทุกๆด้านในหน่วยงานสังสังกัดสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ตามกฎหมายเพราะมีความพร้อมในการปฏิบัติตามนโยบายได้อย่างรวดเร็วยิ่งกว่าการดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ฝ่ายข้าราชการประจำเสียอีกประกอบกับข้อเท็จจริงยังปรากฏว่ากระบวนการโอนผู้ฟ้องคดีคุณถวิลเนี่ยนะฮะก็ดำเนินการ ก็เป็นการดำเนินการอย่างเร่งรีบไม่เป็นไปตามขั้นตอนการรับโอนในการปฏิบัติราชการตามปกติ จึงเชื่อได้ว่าปัจจัยอันเป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงผู้ฟ้องคดีจากการดำรงตำแหน่งเลขาสมชเนี่ย นะคือความประสงค์ให้ตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีดำรงอยู่ในขณะนั้นว่างลงเพื่อแต่งตั้งบุคคลอื่นให้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวแทน คือรายละเอียดจากคำวินิจฉัยของศาลสุดยอด สุดยอด ถามว่าศาลถูกต้องหมดไหม ในระบบ ข้าราชการเป็นใหญ่ ในรูปแบบที่ไทยนั้นเป็นมา ศาลวิเคราะห์วินิจฉัยออกมาถูกต้องหมดเลยกฎเกณฑ์มันมีมากมายที่ทำให้การโยกย้ายรอบนี้สำหรับท่านนายกย้ายคุณถวิลมันไม่ ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ต่างๆที่มีอยู่ คุณถวิลชนะ ศักดิ์ศรีมี ที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่า อันนี้ไม่เคยเข้าใจแล้วก็ไม่มีวันเข้าใจ คุณจะอยากทำงานกับคนที่ไม่ต้องการทำงานกับคุณเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย มีศักดิ์ศรียังไง ศักดิ์ศรีมีชนะแล้วศาลให้คุณชนะแล้ว แต่คุณอยากทำงานกับคนที่ไม่ต้องการคุณเนี่ย มันจะทำไปทำไม นะฮะ ไม่มีใครได้เสียนะฮะคือการเมืองมันเป็นอย่างนี้ มันไม่เกี่ยวความเป็นธรรมมันเกี่ยวว่างานเดินหน้าได้หรือไม่ นั่นคือ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ใน วันพรุ่งนี้ Wake Up Thailand แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เรืองไกรลีกิจวัฒนะมา Wake Up พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
I think what we're seeing is that.